<laughs> วันหยุด เธอไม่ต้องไปไหน เธอทำแต่อาหาร ป๊าด โอเค Google stop. That mean Nana turn on
I don't know.
เหรอทำอะไร What they call ปะปะคืออะไร
They're called noodles.
Noodle.
Noodles.
Noodle. Just noodle.
Noodle. <laughs> ไม่รู้มาม่า
ไม่ที่นี่ที่นี่ไหนดูสิ เนี่ยเขาชื่ออะไรนะไม่บอก ถุงอันนี้มันเข้าไมโครเวฟได้ อร่อยนะคะเนี่ย เคยกินแล้วแซ่บอร่อยมากทำกับข้าวเก่งเนี่ยเป็นไงนี่เมีย
น้องกลอ
น้องคลอ
ชอบดีกว่า
น้องคอนชอบนี้เหรอเอ้าแล้วก็มีไข่ดาวป๊าดให้กับเขาแล้วมีหมูสามชั้นด้วยนะคะ เก่งเก่งแท้ อือหือ เก่งมากทอดไข่ดาวไม่มีน้ำมันค่ะ เออ ได้หมดค่ะบอยตนคนลางนะเนาะพ่อใหญ่ป๊าดดูเขาทำกัน อันนี้นาน่าทำเหรอ นาน่าทำใช่ไหม
Yeah.
สวย นาน่าทำสวย นี่พากันจัดบ้านเด้อนนทำให้ลูกชายกินวันๆไม่ต้องทำอะไรแล้ว เขาเกษียณแล้วก็หาเรื่องทำกับข้าวอ่าฮะ อะไรนี่
She say you do at work. Clean.
<laughs> นี่น้องคอ วันนี้คุณแม่มาพัก คุณแม่มาพัก มานั่งดีกว่า โอ้ย มานั่งดูสามีทำอาหาร ถ่ายให้ดู อุ้ยหอมจัง หอมมาก โมโจหอมใช่ไหม <laughs> โมโจลูกตังเหยีย <laughs> หอมมาก กินกาแฟแล้วไม่หิวข้าวเลย
ข้าวดีกว่ากาแฟ
<laughs> ใช่แล้วโมโจมาแล้ว โมโจมาแล้ว โมโจมาแล้ว โมโจกินอะไรลูกจะกินอะไร กินอะไร หอมหมูสามชั้นเลยสิ โอ้ย นี่ก็หอม โอ้ยนี่มีเห็ดเอามาแต่ นั่นแหมมาแต่ที่ทำงานก็จะไปโรย เนี่ย เดี๋ยวดูวิธีการปลูกเห็ดก่อนเพราะว่ามันมีแต่ขามันในที่เนี่ย เราจะไปโรยที่นู่นที่หน้าบ้านอ่ะ ให้มันเกิด โอเคค่ะทุกคน
I